มีสติ ฝึกจิต ให้จิตรู้ มีสติฝึกจิตให้จิตตื่นต่อความดี มีสติฝึกจิต ให้จิตเกิดปัญญา มีสติ ฝึกจิต ให้จิตรู้ สิ่งที่จิตควรรู้ ให้จิตรู้ ที่จิตไม่ควรรู้ การฝึกจิต เพื่อให้จิตเกิดปัญญา การฝึกจิต ให้จิตตื่นต้อนรับความดี ให้จิตตื่นต่อความดี ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ จิตมันตื่นต่อความดี เท้าขวาย่างก็รู้ เท้าซ้ายย่างก็รู้ นี่แหละจิตตื่นต่อความดี รู้ รู้แต่ กิริยาอาการ มือขวาจับวัตถุสิ่งของใดๆก็รู้ มือซ้ายจับวัสดุครุภัณฑ์ใดๆก็รู้ นี่แหละคือจิตมันตื่น ต่อความดี เมื่อจิตรู้หน้าที่ จิตนั้นก็ได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แบบ หน้าที่ของจิต กำหนดรู้อริยบถ ต่างๆตื่นมาก็รู้ ว่าตื่น ตื่นมาแล้วก็รู้ ว่าจะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ ตื่นมาก็รู้ว่าตื่น กำลัง ทำความสะอาด กำลัง กินข้าว กินก็รู้ นอนก็รู้ นั่งก็รู้ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติของร่างกาย เมื่อจิตเกิดปัญญาจิตจึงจะเข้าถึงปัญจิตจึงเข้าถึงธรรมชาติของร่างกาย จิตจึงเห็น ความจริงของร่างกายว่ามันเป็นธรรมชาติก็หมายถึง คนทุกคนเป็นเช่นนี้เสมอเหมือนกันหมด เมื่อจิตงอกงามด้วยปัญญาจิตนั้นจึงรู้ เกิด แก่เจ็บตาย เป็นปกติ ของบุคคลที่มีกิเลส บุคคลที่เจริญด้วยปัญญาจึงเห็นโทษของการเกิด เห็นโทษของความแก่ เห็นโทษของความตาย เป็นทุกข์ การฝึกจิตให้เกิดปัญญา ให้จิตรู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันไม่เที่ยง ร่างกายของเรานี่มันเกิดความเสื่อม จิตที่ไม่ได้ฝึกจิตนั้นก็จะหลงจิตนั้นก็ลืม จิตนั้นก็ไม่รู้ จิตที่ไม่รู้ก็คือจิตที่ไปยึดติด สิ่งที่เราไม่ควรยึดติด จิตที่ไม่รู้ ก็จะสะสมสิ่งที่เป็นกิเลส ได้แก่ความอยาก ความโลภความโกรธความหลงทั้งสิ้น เพราะจิตมันไม่รู้ จิตก็จะตกอยู่ใต้อำนาจ ของความไม่รู้ไปยึดติดในรูป ในกลิ่นในเสียงในรส โผฏฐัพพะสัมผัสถูกต้อง อายตนะอวัยวะของเรา คนส่วนมากก็ไปยึดติดหมด ถ้าตา ขาดปัญญาตานั้นก็ยึดติด ในรูป หูถ้าขาดปัญญาหูนั้นก็ยึดติดในเสียง จมูกขาดปัญญาจมูกนั้นก็จะไปหลงในกลิ่น ติดในกลิ่น ลิ้นมาขาดปัญญาก็จะหลงในรสติดในรสยึดติด ในรสชาติต่างๆของที่มากระทบที่ลิ้น เมื่อมันขาดปัญญาแล้วเนี่ยมันจะหลง การฝึกจิตเพื่อให้เกิดปัญญาเมื่อตาเกิดปัญญาตาก็รู้สิ่งที่ตาสัมผัส มันไม่เที่ยง เมื่อเราเมื่อหูเมื่อเมื่อหูมันมีปัญญาหูสัมผัสกับเสียงหูก็รู้ว่ามันไม่เที่ยง จมูกเมื่อเกิดปัญญาจมูกก็รู้ว่ากลิ่นที่สัมผัสมันก็ไม่เที่ยง ลิ้นที่เกิดปัญญาลิ้นนั้นก็สัมผัส กับรสชาติ อาหารน้ำ ผลไม้ต่างๆที่เรากิน ว่ามันไม่เที่ยง ร่างกายเราสัมผัสมือเราสัมผัสถูกต้องอวัยวะต่างๆวัตถุสิ่งของต่างๆมันก็รู้ว่ามันไม่เที่ยง จิตที่ เกิดปัญญา จิตนั้นก็จะเห็นกายเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง จิตก็เห็นจิตที่ไม่ได้ฝึก มันก็ไม่เที่ยง การฝึกจิตเพื่อให้อยู่เหนือความว่าเที่ยง ให้อยู่เหนือ อนิจจังทุกขังอนัตตา บุคคลที่บุคคลที่ฝึกจิตแล้วเกิดปัญญา จิตนั้นจึงอยู่เหนืออนิจจังทุกขังอนัตตา ดวงจิตที่งอกงามด้วยปัญญาจึงเห็นกาย ว่ามันเสื่อม เห็นจิตที่มันเสื่อมหลงหลงลืมลืม ลืมหน้าลืมหลัง เมื่อจิตมันเกิดปัญญามันก็จะเห็นกาย ที่มันปรากฏความเจ็บปวด ที่มันปรากฏตามร่างกายของเรา รู้ว่ามันไม่เที่ยง จิตที่งอกงามด้วยปัญญาเมื่อรู้ว่าสิ่งใดไม่เที่ยงจิตนั้นก็จะละ จิตนั้นก็จะไม่ยึดติดสิ่งที่ว่าไม่เที่ยง รู้ว่ามันไม่เที่ยง แล้วก็อยู่เหนือรู้ที่มันไม่เที่ยง รู้ด้วยปัญญาจึงอยู่เหนือสิ่งเขาอยู่เหนือคำว่าไม่เที่ยง รู้ด้วยปัญญาจึงอยู่เหนือคำว่าทุกขัง รู้ด้วยปัญญาจึงอยู่เหนืออนัตตา รู้ ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานั้น มันเปลี่ยนแปลง ยึดติดสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเป็นทุกข์ ยึดติดสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก็เป็นทุกข์เรียกว่าอนัตตา ร่างกายของเรานี่เราควบคุมไม่ได้ เมื่อควบคุมไม่ได้แล้วเราไปยึดติดในกายมันก็เป็นทุกข์ ดังมีผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง ที่ยึดติดในกายและไม่ยอมแก่ ที่ก็ไปอาศัยวิชาการแพทย์ ชะลอความแก่ด้วยสารพัด ไม่ว่าทำศัลยกรรมก็ดี ได้ใช้ ครีมต่างๆก็ดียาต่างๆก็ดีเพื่อชะลอความแก่ ความแก่เราก็รู้ว่าเราแก่ เราจะปกปิดความแก่ไม่ได้ เราหนุ่มเราก็รู้ว่าเราหนุ่ม เราฝึกจิตให้จิตเห็นกายว่ากายมันไม่รู้ แต่จิตต่างหากที่มันรู้ จิตต่างหากที่ไปปรุงแต่งกาย จิตที่ไม่ได้ฝึกฝนจิตนั้นก็จะไปปรุงแต่ง ปรุงแต่งกาย จิตที่ฝึกฝนนั้นจิตนั้นจะไม่ปรุงแต่ง จิตที่ฝึกฝนจิตนั้นจะรู้และเข้าใจ ดังเช่นชาวไร่ชาวนาทำงานในฤดูร้อน ชาวไร่ชาวนาทำงานฤดูฝน ชาวไร่ชาวนาทำงานฤดูหนาว เพราะมันรู้ว่าร้อนก็แค่ขนาดหนึ่งเวลาหนึ่ง หนาวก็แค่ขนาดหนึ่งเวลาหนึ่ง ฝนมันตกก็รู้ว่าขนาดหนึ่งเวลาหนึ่งเท่านั้น เวลาหนึ่งขนาดหนึ่งเท่านั้น มันไม่ได้ร้อนตลอดเวลา มันไม่ได้หนาวเย็นตลอดเวลา เราฝึก จิตให้เกิดปัญญา ให้เท่าทานอารมณ์ที่มันปรากฏพอใจไม่พอใจ เท่าทานอารมณ์ที่ไปยึดติดในความสุข เท่าทานอารมณ์ที่ ความทุกข์มันปรากฏ การฝึกจิตให้เกิดปัญญาก็จะรู้ เท่าทัน สิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่มันปรากฏ เราฝึกจิตก็เพื่อให้จิตรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา การดูจิตก็คือดูอนิจจังทุกขังอนัตตาที่มันปรากฏ การฝึกจิตก็เพื่อให้ฝึกให้จิตรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา การฝึกจิตเพื่อยกระดับจิตและให้อยู่เหนืออนิจจังทุกขังอนัตตา จิตที่เกิดปัญญาอยู่เหนืออนิจจังทุกขังอนัตตา อะไรจะเกิดดวงจิตที่งอกงามด้วยปัญญาก็รู้ อะไรเกิด ดวงจิตที่งอกงามด้วยปัญญาจึงสงบรู้ สงบรู้ ดวงจิตที่งอกงามด้วยปัญญาอะไรจะเกิด ดวงจิตนั้นก็ไม่ต้อนรับ สิ่งที่มันปรากฏ ก็เพราะรู้ว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ดวงจิตที่งอกงามด้วยปัญญามันก็รู้ รู้อย่างเดียวรู้แล้วละรู้แล้ววาง ตาสัมผัสกับรูปทุกลมหายใจแล้วก็รู้แล้วละแล้ววาง หูสัมผัสกับเสียงรู้แล้วละแล้ววาง จมูกสัมผัสกับกลิ่นรู้แล้วละรู้แล้ววาง ลิ้นสัมผัสกับรสรู้แล้วละรู้แล้ววาง มือสัมผัสถูกต้อง วัตถุสิ่งของ ต่างๆรู้แล้วละรู้แล้ววาง ผู้ปฏิบัติธรรมถ้ารู้แล้วละรู้แล้ววาง ผู้ปฏิบัติธรรมก็เห็นแสงสว่างที่จะไปสู่แห่งมรรคและผลนั้นได้ มรรคผลที่จะเกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราจะฟังไปสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม เราจะฟังธรรมอะไรก็แล้วแต่ท้ายสุดมันก็จะมาดับเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาในทั้งสิ้น ไม่ว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรไม่ว่าอาทิตตปริยสูตรไม่ว่าอนัตตลักขณสูตร ท้ายสุดมันจะต้องดับอนิจจังทุกขังอนัตตาเรารู้เรื่องอนิจจังรู้เรื่องทุกขังรู้เรื่องอนัตตา หลักที่เราควรรู้ก็คือรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละ เพราะอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นเกี่ยวเกี่ยวข้อง ผมเส้นหนึ่งที่มันดำเนี่ยมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จากที่มันดำกลายเป็นผมสีขาวเนี่ยมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ผิวที่มันเคยตึง มันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มาบัดนี้ผิวมันเหี่ยวมันย่นมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่เราฟังเราดูแล้วมันละเอียดละเอียดดูไปเรื่อยๆฟันเรามันเคยขาว เดี๋ยวนี้มันฟันเรามัน เปื้อนไปด้วยเศษอาหารไปเคลือบ นะมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ฟันมันเคยมั่นคง เคี้ยวอาหารอร่อยอร่อย มาบัดนี้เคี้ยวอาหารได้ไม่เต็มที่เห็นไหมมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเราจับจุดและผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย รู้ ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ทั้งสิ้น เป็นเครื่องที่ปิดกั้นขวางกั้นเพื่อไม่ให้เราไปสู่มรรคผล ถ้าเรารู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยด้วยปัญญาแล้วเราจะหลุด เมื่อเราหลุดแล้วโอกาสที่จะไปสู่แดนแห่งมรรคผลนิพพานนั้นมันง่าย เราฟังธรรมทุกวันแต่จิตเรากายเราก็ตกอยู่ใต้อนิจจังทุกขังอนัตตาทุกวัน ไหว้พระสวดมนต์ทุกวัน กายกับใจเราก็ตกอยู่ใต้อำนาจอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกลมหายใจไม่มีไม่มีชั่วโมงไหนที่เราจะไม่ตกอยู่ใต้อำนาจอนิจจังทุกขังอนัตตาบันได้ เมื่อเราตกอยู่ใต้อำนาจอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เหมือนช้างที่มันตกในหลุมมันออกไม่ได้ ไม่มีทางที่จะโอกาสที่จะไปสู่มรรคผลนั้นได้ รู้ธรรมเหมือนคนใบ้ รู้ธรรมเหมือนคนตาบอด รู้ธรรมดังสภาพคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนอย่างนั้นแหละ คือมันไม่สมบูรณ์ หลักของผู้ที่จะบรรลุธรรม หลักของผู้ที่จะไปสู่พระนิพพานได้ก็คือหลุดพ้นจากอนิจจังทุกขังอนัตตา ปราศจากความรู้สึก ไม่มีความรู้สึก ถอนความรู้สึกทั้งสิ้นที่เป็นกิเลส ที่มาปรากฏที่ตาอายตนะนั่นแหละ มันจะต้องถอนมันจะต้องดับความรู้สึก หัวใจ ของ การปฏิบัติธรรม ถ้าเราถอนความรู้สึกไม่ได้หยุดยั้งความรู้สึกไม่ได้ ก็เหมือนช้างตกในหลุมไม่มีทางออกจากหลุมนั้นได้ โอกาสที่เราจะได้บรรลุธรรมเห็นธรรมไม่มี ส่วนมากคนทั้งโลกก็ตกอยู่ใต้อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เหมือนตางช้างที่ตกหลุม มันขึ้นมาไม่ได้ แต่สาเหตุที่เราปฏิบัติธรรมนั้นก็เพื่อให้เรานั้นไม่ตกอยู่ในหลุม ก็คือให้เรารู้มีสติรู้สติสติรู้ก็คือปัญญารู้นั่นแหละ ปัญญามันรู้ มันจะไม่หลงมันจะไม่ยึดมันจะไม่ติด แล้วมันก็ไม่ตกในหลุมเหมือนช้างตกหลุม หลุมก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา สิ่งที่ตกในหลุมก็เปรียบเสมือนตาแล้วก็เหมือนสัตว์ตัวหนึ่งตกในหลุมก็ออกไม่ได้ หูของเราก็เหมือนสัตว์ชนิดหนึ่งตกในหลุมก็ออกไม่ได้ ลิ้นของเราก็เหมือนสัตว์ชนิดหนึ่งเมื่อตกในหลุมแล้วก็ออกไม่ได้ จมูกเราก็เหมือนสัตว์ชนิดหนึ่งตกในหลุมแล้วก็ออกไม่ได้ คือเราตกอยู่ในอำนาจของอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว เราจะไปฟังธรรมและไปปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่มีโอกาส ที่จะได้บรรลุธรรมเห็นธรรมได้ เห็นธรรมก็คือเห็นอนิจจัง เข้าถึงธรรมก็เข้าถึงอนิจจัง ว่ามันไม่เที่ยง เมื่อรู้ว่ามันไม่เที่ยงเราก็ไม่ทุกข์ เมื่อเราไม่ทุกข์เราก็อยู่เหนือทุกข์ เมื่อเราไม่ทุกข์เราก็อยู่เหนืออนัตตาเป็นอิสระ ทุกวันเราอยู่ใต้อำนาจเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยซ้ำๆซากๆ เราจะสังเกตได้สิ่งที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมนั้นนะ ก็ให้เราหลุดพ้นเรื่องของความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นที่ตา ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นที่หู ที่อายตนะของเรา ไม่ว่าครูบาอาจารย์รูปไหน ในอดีตที่ปฏิบัติธรรม ก็จะดับแค่อายตนะนี้หมด ถ้าแต่ระดับอายตนะไม่ได้ ถอนอายตนะที่มันเป็นกิเลสของความรู้สึกไม่ได้เราก็ตกอยู่ใต้อำนาจเหมือนช้างตกหลุม เราจะต้องออกจากหลุมให้ได้ ถ้าเราออกไม่ได้เราก็จะตกอยู่ใต้อนิจจังทุกขังอนัตตาจนเราตาย เหมือนคนแก่ อายุแปดสิบลูกหลานไม่ตอบสนองใช่ไหม ก็เกิดอาการสำแดงอาการรู้สึกไม่พอใจ แล้วเราไปดูสภาพเด็กหกขวบ สามขวบพ่อแม่ไม่ตอบสนองมันก็รู้สึกไม่พอใจใช่ไหม นี่แหละจิตที่ได้ไม่ได้ฝึกมันเหมือนกันหมดจิตคนแก่ๆก็เหมือนจิตเด็ก เพราะมันไม่ได้ฝึกเด็กหกขวบมันไม่รู้ มันรู้แต่มันจะกินเท่านั้นรู้แต่สนุกเท่านั้น ดีมันไม่รู้ไม่ดีมันไม่รู้รู้แต่พอใจรู้แต่สนุก จิตของคนส่วนมากก็เป็นเช่นนั้นไม่ได้ฝึก ก็เหมือนจิตของเด็กมีแต่สนุกสนุกสนุก เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายการฝึกจิตการปฏิบัติธรรม ก็ให้เราศึกษาเรียนรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย มันเป็นเสาเอกของการปฏิบัติธรรม มันเป็นเสาเอกของการปฏิบัติธรรม เราจะเห็นธรรมเราก็ต้องหลุดพ้นจากอนิจจังทุกขังอนัตตา เราจะได้บรรลุธรรม จะเข้าถึงธรรมเราก็ต้องหลุดพ้นจากอนิจจังทุกขังอนัตตา เรายังติดอยู่ เหมือนไม่ระวังจิตเราก็เหมือนแมลงวันอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เหมือนเกาแมลงวัน เป็นสภาพนั้นแหละเราติดอยู่ตรงนั้นออกไม่ได้ติดในรูปติดในรสติดในกลิ่นติดในเสียง ติดในอายตนะทั้งหกภายนอกภายในไปยึดติด การยึดติดจึงเป็นเหตุให้เรานั้นเวียนว่ายตายเกิด ตาจึงเป็นบ่อเกิดแห่งตัณหา หูจึงเป็นบ่อเกิดแห่งตัณหา กลิ่นจึงเป็นบ่อเกิดแห่งตัณหา ลิ้นเป็นบ่อเกิดแห่งตัณหา มือสัมผัสถูกต้องวัตถุสิ่งของก็เป็นบ่อเกิดแห่งตัณหา ตาจึงเป็นบ่อเกิดแห่งราคะ หูก็เป็นบ่อเกิดแห่งราคะ กลิ่นก็เป็นบ่อเกิดแห่งราคะ ลิ้นก็เป็นบ่อเกิดแห่งราคะมือสัมผัสถูกต้องก็เป็นบ่อเกิดแห่งราคะ มันไปรวมกันปรุงแต่ง จิตที่ไม่ได้ฝึกก็เหมือนจมูกหมาจมูกหมาที่ไม่ได้กลิ่นของเหม็นนะ มันเกิดปฏิกิริยา จิตที่ฝึกแล้วจิตนั้นจะไม่ต้อนรับ สิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ฝึกจิตให้จิตเกิดปัญญา เมื่อจิตเกิดปัญญาจิตก็รู้อนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อจิตมารู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตมันก็จะถอน สิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่มาหูที่ตามันสัมผัสที่หูมันสัมผัสที่จมูกมันสัมผัสที่ลิ้นมันสัมผัส ที่กายใจอวัยวะที่เราสัมผัสมันจะถอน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 หมด แล้วมันก็ละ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  แล้วมันก็วาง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  เหมือนคนแก่ นะคนแก่เนี่ยมันแก่แล้วมันจะรู้สึกตัวเหมือนกันบางอย่างนะมันจะละ ของหนักมันยกไม่ได้เห็นไหมมันจะละโดยอัตโนมัติ ไอ้จิตมันก็รู้เช่นนั้นแหละถ้าเราจิตเกิดปัญญามันก็เป็นเช่นนั้นมันจะรู้อย่างนั้นแหละ มันจะละหมดทุกอย่าง หรือเราฝึกจิตมันจะกายสงบใจสงบ ไอ้ตัวสงบก็คือสงบรู้ด้วยปัญญาจึงไม่โต้ตอบไม่ตอบสนอง สิ่งที่อายตนะภายนอกภายในปรากฏหรือสะเทือนหวั่นไหว การฝึกจิตก็ให้จิตเราอยู่เหนืออายตนะ ไม่ให้จิตอยู่ใต้อำนาจอายตนะ ผู้ที่ฝึกฝนธรรมะ ที่ผู้ที่ฝึกฝนจิต ก็จะอยู่เหนืออนิจจังทุกขังอนัตตา ผู้รู้ธรรมสอนธรรมก็จะรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ผู้ที่สอนธรรมไม่รู้ธรรมก็จะพูดเรื่องอื่นอื่นอื่น อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันเป็นหลัก หรือมันเป็นกำแพงปิดกั้นขวางกั้นเพื่อไม่ให้เราไปสู่แดนแห่งมรรคผลนิพพานนั้นได้ อนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าตกอยู่ใต้อำนาจก็เป็นคุกเหมือนคนติดคุกออกไม่ได้ เป็นเช่นนั้น การฝึกจิตให้จิตเกิดปัญญา ก็ให้จิตอยู่เหนืออนิจจังทุกขังอนัตตา จิตไม่ตกอยู่ใต้อำนาจอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตเป็นอิสระ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ท่านทั้งหลายที่ฟังธรรมะทางสายเอกหลวงปู่มั่น มีสติที่ฝึกจิตให้รู้ รู้ด้วยปัญญา กายใจสงบ จิตเป็นผู้ตื่น ตื่นต้อนรับความดีตลอดกาลขอเจริญพร